วิชามารสั่งแค้นแฟนเก่า ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ และคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะสางแค้นแฟนเก่านะครับ คือไม่อยากได้เขากลับแล้ว แต่อยากให้เขาไปเลิกกับแฟนใหม่หรือนะครับอยากให้เขาเจ็บปวด อันนี้นะครับครูเอาเนื้อหาบางส่วนมาจากคอร์สวิชามารสั่งแค้นแฟนเก่าครับ ถ้าเกิดเขาทำกับคุณไว้แย่มากๆ แต่ถ้าเกิดคุณให้อภัยได้ดีที่สุดครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากสั่งสอนเขาบ้าง ให้เขารู้บ้างว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายคนดีๆครับ ให้คุณใช้เทคนิคนี้นะครับ เทคนิคนี้ เป็นเทคนิคที่สำหรับคนที่มีลูกด้วยกัน แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีลูกด้วยกัน อันนี้ไปทบทวนในคอร์สได้เลยครับครูมีสอนอยู่ 20 EP นะครับ เทคนิคนี้ให้เราทำแบบนี้ครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าทุกคนใช้สมองอารมณ์และสมองสัญชาตญาณในการดำเนินชีวิตครับ โดยเฉพาะสมองสัญชาตญาณเพราะร่างกายต้องการ save พลังงานนะครับ มันไม่ต้องการให้เราใช้พลังงานมาก เหมือนกับเวลาที่เราเรียนเลขเราใช้สมองตรรกะเหตุผลหรือสมองส่วนบนนะครับของเรามากเราจะรู้สึกเหนื่อยมากเพลียมากนะครับ โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะมันใช้พลังงานถึง 80% นะครับในการที่จะไป ใช้สมองตรรกะเหตุผล ดังนั้น ร่างกายมันต้องการ save ให้เรานะครับ มันก็เลยให้เราใช้อะสมองที่ไม่ได้คิดเลยเป็นสมองสัญชาตญาณเหมือนเวลาเราเดินเดินไปอะแล้วมีพุ่มไม้กระดิกปุ๊บนะครับคุณจะกระโดดหนีทันทีนะคือคุณไม่ได้คิดเลยว่าจะกระโดดไปตรงไหนยังไง แต่นั่นแหละครับคือสมองสัญชาตญาณทำงาน และ ทุกคนนะครับใช้สมองสัญชาตญาณทำในการดำเนินชีวิตครับ และสมองอันนี้จะเป็นสมองที่ไม่คิดสมองเป็นสมองที่คิดลบ สมองที่ขุ่นมัวตลอดเวลา ดังนั้นคุณเห็นว่าการคิดลบมันง่ายกว่าการคิดบวก เพราะธรรมชาติของเรามันบังคับให้เราใช้สมองตัวนี้ครับ และแฟนใหม่ของคุณ และแฟนใหม่ของแฟนเก่าของคุณครับ ก็ใช้สมองตัวนี้ในการดำเนินชีวิตเช่นกัน วิธีเทคนิคให้เรานะครับ หาซื้อเสื้อ 3 ตัวนะครับ เสื้อเหมือนเสื้อทีมหรือเสื้อครอบครัวนะ แต่ไม่ต้องเขียนเสื้อครอบครัวนะ เอาแค่แบบว่ามีลายเหมือนกัน แล้วก็ เป็นเสื้อสีเดียวกันนะครับ3ตัว คุณแฟนเก่าคุณแล้วก็ลูกนะครับ วิธีให้คุณหาโอกาส นะอาจจะเป็นวันพ่อหรือวันเกิดเขาของแฟนเก่าคุณครับ แล้วให้ลูกคุณนะครับ ส่งเสื้อตัวนี้ไปให้เขา หรือถ้าเกิดเขามาเอาที่บ้านก็ให้คุณกับลูกคุณใส่เสื้อที่เป็นเสื้อทีมเดียวกัน แล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลถ้าเกิดในกรณีที่ไม่ได้มาก็ส่งไปให้เขา แล้วก็รอให้เขาถ่ายรูปเสื้อตัวเนี้ยลงโซเชียลและหลังจากนั้นพอคุณเห็นว่าโอเคเขาถ่ายรูปนี้ลงโซเชียลเรียบร้อยแล้ว ให้คุณใส่เสื้อตัวเนี้ยกับลูก แล้วก็ลงโซเชียลเหมือนกัน เว้นระยะสักนิดนึงอะไรจะเกิดขึ้น แฟนใหม่ของแฟนเก่าคุณครับเขาส่องแฟนเก่าอยู่แล้ว ทุกคนต้องการรู้เรื่องแฟนเก่าของแฟนนะครับ อันนี้เรื่องปกติ แฟนเก่าก็อยากรู้เรื่องแฟนใหม่ ต่างคนต่างส่องครับ ดังนั้นเมื่อแฟนใหม่เขาส่อง เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนนอก เพราะเนี้ยสมองสัญชาตญาณเริ่มทำงานและเริ่มคิดลบและเริ่มขุ่นมัวและเริ่มระแวดระวังภัยแล้วก็ระแวดระวังเฮ้ยหรือว่าแฟนฉันจะกลับไปหาแฟนเก่าปะวะมีลูกด้วยกันนู่นนี่นั่นฉันเป็นคนนอกนี่หว่านู่นนี่นั่นครับเขาจะเริ่มหาเรื่องทะเลาะกับแฟนคุณครับเขาจะเริ่มจับผิดเขาจะเริ่มงี่เง่ากับแฟนเก่าของคุณครับ และทุกครั้งที่เขาทะเลาะกัน เดี๋ยวเขาก็จะขุดเรื่องเนี้ยมาคุย ก็ใช่สิฉันน่ะไม่ดีเหมือนแฟนเก่าของเธอนี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแฟนเก่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ แต่เราทำให้แฟนใหม่เขาคิดเองครับ โดยการใช้เทคนิคแบบนี้นะครับ และในคอร์สครูบอกไว้เลยนะครับว่าห้ามใช้ทุกเทคนิคเพราะมันจะแรงมากไปครับ เดี๋ยวเขาจะไปทำร้ายตัวเองหรือนู่นนี่นั่นนะครับ เราไม่ต้องการแบบนั้น เราแค่อยากสั่งสอนเฉยๆนะครับ ให้หอมปากหอมคอ ใครสนใจอยากจะแก้แค้นแฟนเก่าสั่งสอนบ้างนะครับ สั่งแค้นครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ วิชามารสั่งแค้นแฟนเก่าครับ